สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษค่ะ ลั่นฆ้องชัยเปิดศูนย์ปฏิบัติการโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ที่บ้านโพตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่วัดบ้านโพหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลโพ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดและลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีพันตำรวจเอกสุภชัยสกรินพานิชกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายชลาชิดชม ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองศรีสะเกษพันตำรวจโทธนงศักดิ์ยะสูงเนิน สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษพันตำรวจตรีสุรพงษ์วรพิมพ์รัตน์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนายโสดาแสงเดือนผู้ใหญ่บ้านโพหมู่ที่หนึ่งและคณะกรรมการหมู่บ้านและหัวหน้าคุมบ้านโพหมู่ที่หนึ่งตำบลโพ ชาวบ้านบ้านโพและนักเรียนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีพันตำรวจเอกณัฐกิจเจริญเกศสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ทางนี้เพื่อเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดและเพื่อบ้านโพหมู่ที่หนึ่งตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษปลอดจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติต่อไป พันตำรวจเอกสุภชัยสกรินพานิชกุลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่าตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้สถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษดำเนินงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติโดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนหรือหมู่บ้านโดยเสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและรับรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดเพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไข และการบำบัดยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้านหรือชุมชนและเพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงานในหมู่บ้านหรือชุมชนเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษซึ่งได้พิจารณาจากฐานข้อมูลการแพร่ระบาดยาเสพติดจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดคัดเลือกบ้านโพหมู่ที่หนึ่งตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้เนื่องด้วยหมู่บ้านบ้านโพยังมีปัญหายาเสพติดระบาดในพื้นที่และมีผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาในหมู่บ้านหรือชุมชนและจะต้องได้รับการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วนการปฏิบัติงานตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติโดยชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนจะเข้ามาดำเนินงานตามกระบวนการที่บ้านโพหมู่ที่หนึ่งตำบลโพอำเภอเมืองศรีสะเกษเป็นเวลาสามเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจเอกณัฐกิจเจริญเกษสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าบันทึกข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านหรือชุมชนระหว่างคณะกรรมการบ้านโพหมู่ที่หนึ่งกับสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นระหว่างคณะกรรมการบ้านโพกับสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษซึ่งบ้านโพหมู่ที่หนึ่งตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้รับคัดเลือกเข้าดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติเพื่อไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกประเภทโดยมีภารกิจหลักในการสร้างภูมิคุ้มกันปราบปรามยาเสพติดให้เด็กเยาวชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนผู้ใช้แรงงานและบุคคลอื่นๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้หมู่บ้านปลอดยาเสพติดและปลอดอาชญากรรมจึงได้จัดทำข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติดังนี้ให้บ้านโพหยุดยั้งการแพร่ระบาดยาเสพติดให้ลดน้อยลงจนถึงหมดสิ้นไปให้คณะกรรมการหมู่บ้านหัวหน้าคุ้มบ้านโพควบคุมพฤติกรรมผู้เสพและไม่ให้กลับไปเสพยาเสพติดร่วมกันควบคุมดูแลและทำลายขบวนการผู้ค้ายาเสพติดในบ้านโพสร้างความร่วมมือและความเข้มแข็งในการหยุดยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดในหมู่บ้านโพอย่างยั่งยืนให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทางราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อลดปัญหาอาชญากรรมที่ต่อเนื่องจากปัญหายาเสพติดภายในบ้านโพร่วมกันกดดันลดจำนวนผู้เสพผู้ค้ากลุ่มเครือข่ายหรือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพิ่มจำนวนครัวเรือนปลอดยาเสพติดในบ้านโพ ลดปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดและอาชญากรรมต่างๆในบ้านโพ ร่วมมือกันสร้างบ้านโพให้มีความเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยตนเอง สร้างบ้านโพให้เป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืน และการลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะร่วมกันดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ปรากฏผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ